เทศกาลฤดูหนาวกลับมาแล้ว ปีนี้จะเป็นดั่งฝันยิ่งกว่าเคย มาเป็นผู้รังสรรค์ความฝันในเทศกาลฤดูหนาว ดินแดนแห่งความฝันและรับรางวัลกันเถอะ ถักทอความฝันให้แก่เยติ โดยใช้โทเค็นอีเวนต์และเฝ้าดูเจ้าเยติหลับปุ๋ย คุณอาจเปิดใช้งานฝนลูกกวาดได้ด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นช่วงเทศกาลฤดูหนาวของปีที่แล้ว เราได้สำรวจเกาะสวรรค์ด้วยเส้นทางน้ำแข็ง ปีนี้เราจะเดินทางไปทั่วทั้งแผนที่ด้วยเรือเหาะน้ำแข็ง แต่ละแมตช์เยติจะควบคุมเรือเหาะน้ำแข็ง ไปตามเส้นทางแบบสุ่มและหยุด2ครั้ง ก่อนเรือเหาะน้ำแข็งจะไปถึงจุดกึ่งกลาง ผู้เล่นสามารถกระโดดร่มชูชีพลงไปเก็บไอเทมในนั้นได้ และผู้เล่นสามารถอธิษฐานขอพรที่บ่อน้ำพุอธิษฐาน โดยใช้เหรียญเพื่อรับไอเทมพิเศษได้ เมื่อเรือเหาะน้ำแข็งลงจอดที่จุดสิ้นสุด บ่อน้ำพุจะมอบไอเทมที่ดียิ่งกว่าเดิมให้ ลองใช้ลูกดอกน้ำแข็งที่เป็นไอเทมพิเศษเฉพาะอีเวนต์และอาวุธที่ยิงลูกบอลหิมะดูสิ นอกจากนี้ระบบจะมอบสโนว์บอร์ดให้แก่ผู้เล่นทุกคนเมื่อเริ่มต้นแมตช์ด้วย ออกท่าทางเพื่อเป็นนักเล่นสโนว์บอร์ดผู้จัดจ้านเลย สโนว์บอร์ดเหล่านี้พร้อมใช้งานใน 4v4 เช่นกัน ใช้พวกมันซิ่งไปทั่วสนามรบ และวางแผนยุทธวิธีต่างๆ ได้เลย